สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ6ดาบนะคะ6ดาบมีดวงเดินทางนะคะ6ดาบ The Star นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่สวยงามนะคะ สถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ บางคนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ไปพักผ่อนนะคะ ในสถานที่เย็นๆนะคะ ติดแม่น้ำติดภูเขาหรือว่าติดทะเล หรือบางคนก็ไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้ด้วยนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าการพักผ่อน อาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ก็ได้ด้วยนะคะ นะเขาเรียกว่าหาอะไรอะไรอร่อยอร่อยนะคะ ทานกันนะคะ7ไม้เท้านะคะ การงานนะคะ ใครที่รองานอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ9เหรียญด้านของการเงินนะคะ จะ ประสบผลสำเร็จบางคนมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยน กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะประสบผลสำเร็จ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์ต้องระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้นะคะ และก็ผื่นคันนะคะ ความรักนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันคนโสดนะคะ มีโอกาส จะพบคนถูกใจก็เรียกว่ามาจากแดนไกลหรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข7ขอโทษค่ะ มีเลข6 7 7 9นะคะ6 7 7 9นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ The Fool นะคะ มีดวงเดินทางแบบกระทันหัน หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ8ดาบนะคะ8ดาบ The Fool ระวังสุขภาพการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่นะคะฟกช้ำดำเขียวโดยเฉพาะข้อเข่านะคะต้องระวังนะคะ ต้องรอบคอบนะคะ มีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ6ถ้วยนะคะ จะ ได้กลับไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้ว อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เรียกว่าบางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ ไปเยี่ยม พี่น้องนะคะ ญาติบริวารนะคะ คนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วง ก็เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆสถานที่เก่าๆนะคะ ลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะ จะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนตลอดนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ลูกค้า นะคะ ไม่ห่างหายไปไหนนะคะ 10ขอโทษค่ะ The Death นะคะ น่าจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการ บางคนก็มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะการเงินรายจ่ายเยอะนะคะ ซ่อมแซมปรับปรุงนะคะโน่นพังนี่พังนะคะโน่นเสียนี่เสียช่วงนี้เรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่โกรธกันเคืองกันทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะด้วยอิทธิพลของ6ถ้วยนะคะต้องหาเวลานี้จังหวะนี้ขอโทษกันนะคะคนโสดนะคะจะมีคนที่มีอารมณ์ดีนะคะจะเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุห่างกันหลายๆปีก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะอายุคนเสียชีวิตจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0863นะคะ0863นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน อังคาร คนวันอังคารนะคะ8ดาบเขาเรียกว่าความว้าวุ่นความสับสนนะคะช่วงนี้นะคะ8ดาบ3ดาบนะคะระวังอารมณ์ระวังคำพูดนะคะคำพูดของเราวันนี้นะคะคิดก่อนที่จะพูดนะคะอะไรออกไปมีโอกาสไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะในเรื่องของการงานนะคะอาจจะทำให้เราไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจไปบ้างนะคะ อัศวินถ้วยนะคะยังมีเพื่อนนะคะยังมีเพื่อนที่ดีหรือว่ากัลยาณมิตรนะคะนะมีอะไรก็เขาเรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือได้แบบกระทันหันนะคะโดยเฉพาะเพื่อนที่เคย เป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะใครที่รองานอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานนะคะส่วนทางด้านของการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะโน่นพังนี่พังนะคะโน่นเสียนี่เสียบางคนเกี่ยวข้องกับสุขภาพช่วงนี้นะคะดูแลสุขภาพนะคะโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่หรือว่าดื่มน้ำเมานะคะระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเจ็บคอนะคะมีเสมหะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้นะคะหรือเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเกี่ยวข้องกับคลินิกนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะใครที่ เขาเรียกว่ามีปัญหากันนะคะช่วงนี้นะคะเราต้องไม่ใจร้อนนะคะยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะจะมีพ่อไม้แม่ไม้นะคะเข้ามาในชีวิตนะคะ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข8300นะคะ8300นะคะ ต่อไป คนวันพุธ คนวันพุธนะคะโอ้คิงเหรียญเลยคนวันพุธนะคะ ใครรอคอยการเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนนะคะเป็นผู้ชายนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะการเงินดีมากนะคะการงานอาจจะมีงานใหญ่ๆเข้ามานะคะ เจ้าชายเหรียญจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะการเงินไม่ขาดช่วงนี้นะคะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะราชินีดาบนะคะมุ่งมั่นเข้มแข็งแข็งแกร่งอดทนนะคะช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ โอ้ย The Sun ดวงดีคนวันพุธนะคะ The Sun ราชิ คิงเหรียญนะคะโชคลาภนะคะเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะอาจจะ ก็เรียกว่าได้รับข่าวดีในช่วงของปีใหม่ก็ได้นะคะนะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะบางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลเปลี่ยนตำแหน่งนะคะหรือการงานที่ใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะการงานที่มีชื่อเสียงหรือมีความมั่นคงก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่เป็นโสดก็จะมีคนเข้ามานะคะก็เรียกว่า อาจจะ แถมลูกติดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะแบบกระทันหันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภ นะคะใครที่ ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ บ้านเลขที่นะคะเสี่ยงทิ้งไว้นะคะรวมทั้ง หมายเลข สมุดเงินเก็บธนาคารนะคะจะให้โชค หรืออาจจะเขาเรียกว่าบุตรหลานบริวารจะให้โชคได้ด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0009นะคะ0009นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัส Wheel of Fortune นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงดวงของเรานะคะก็เรียกว่าจะมีความโชคดีนะคะจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึง นะคะดวงกำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปตามกงล้อนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ6เหรียญนะคะนะจะได้ บางคนมีโอกาสที่จะได้ไปร่วม ทำบุญนะคะการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะบุตรหลานบริวารนะคะคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของปีใหม่นะคะทำบุญเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ7ดาบนะคะนะก็มีบ้างนะคะการเงินที่ บางคนก็อาจจะ หมดไปกับ กิเลสนะคะอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่นะคะกินทานอาหารนอกบ้านนะคะนะเขาเรียกว่าการเงินที่ มักจะหมดไป กับ การซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะต้องระวังด้วยจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเรานะคะ อาจจะมาในรูปแบบหยิบยืมการเงินเราก็ต้องระวังนะคะมีโอกาสโดนโกงนะคะมีโอกาสโดนของศูนย์ของหายก็ต้องระวังต้องรอบคอบนะคะบางคนการโดนลักเล็กขโมยน้อยนะคะก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ8เหรียญนะคะ8เหรียญนะคะการเงินเอาตัวรอดได้อย่างสบายยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะช่วงนี้นะคะยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับงานประเภทโชว์ฝีมือนะคะช่วงนี้ลูกค้าเยอะหรือว่าเรียกว่าลูกค้าเชื่อมั่นนะคะในฝีมือของเรานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่มีคู่ครองช่วงนี้มี อาจจะเป็นตัวเราหรือคนรักนะคะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นนะคะบางคนยักยอกเรื่องการเงินนะคะแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินนะคะหรือแอบมีใครแอบคุยที่ไม่ใช่คนรักของตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะจะมีคนที่มีเจ้าของนะคะเข้ามาพัวพันด้วยหรือเข้ามาก็เรียกว่าแอบส่องแอบมองเราอยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะช่วงนี้เสี่ยงทิ้งไว้นะคะบ้านเลขที่นะคะรวมทั้งเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข0678นะคะ0678นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะสี่เหรียญคนวันศุกร์ช่วงนี้รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะนะทั้งเหยียบทั้งกอดเขาเรียกว่าถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรในช่วงนี้แทบจะไม่อยากจะใช้อะไรเลยนะคะนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะนะการ รู้จักประหยัดรู้จักมัธยัสถ์นะคะ5ไม้เท้าการงานนะคะมีการแข่งขันสูงนะคะโดยเฉพาะงานที่ทำประเภทเดียวกันนะคะ Tower 5ไม้เท้านะคะใครที่ทำประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะการงานนะคะมักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมหรือกับลูกค้าก็ต้องระวังกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังนะคะนะ Tower นะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าก่อสร้างนะคะนะหรือว่า ประเภทโรงงานใหญ่ๆนะคะต้องระวังต้องรอบคอบนะคะอย่าไปอยู่ในสถานที่ที่ ของ สูงๆนะคะมีโอกาสตกหล่นใส่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะหรือนะคะใครบางคนนะคะอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครมีโอกาสเดินทางไปเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลนะคะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนอุบัติเหตุเล็กใหญ่เราก็ต้องไม่ประมาทนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้หรือได้รับข่าวคราวการเป็นการตายของใครก็ได้ด้วยเหมือนกันการเงินรายจ่ายเยอะโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงโน่นเสียนี่เสียนะคะซ่อมบ้านหรือว่า ก็เรียกว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เรา ก็เรียกว่าต้องซ่อมแซมนะคะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าก็ได้นะคะ6ถ้วยนะคะจะได้รับ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆนะคะที่เราเคยไปมาแล้วนะคะอาจจะต้องกลับ ไปอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเขาเรียกว่ากลับถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้นะคะนะเรื่องของธุรกิจจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะตลอดนะคะการเงินช่วงนี้นะคะต่อให้ประหยัดต่อให้มัธยัสถ์ยังไงนะคะก็มีรายจ่ายที่รออยู่นะคะบางคนมีโอกาสเสียเงินเป็นก้อนใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะนะโดยเฉพาะใครที่อย่างที่บอกนะใช้รถใช้ถนนเราต้องไม่ประมาทนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพต้องทานน้ำเยอะๆนะคะระบบร้อนใน นะคะ ปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขา ความรักใครที่โกรธกันทะเลาะกันนะคะมาก่อนหน้านี้ก็จะได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะ คนโสดนะคะจะ มีคนเข้ามานะคะบางคนก็เรียกว่าเป็นคนที่อายุห่างกันหลายๆปีก็ได้เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4 5 6 6นะคะ4 5 6 6นะคะ คนวันเสาร์8เหรียญคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะเอาตัวรอดได้นะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานคุณมีความขยันคุณมีความเพียรพยายามมีความกระตือรือร้นอยู่แล้วนะคะคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะเรียกว่า ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะราชินีดาบมุ่งมั่นเข้มแข็งอดทนต่อสู้กับทุกสิ่งทุกๆอย่างนะคะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนแกร่งนะคะผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ The World นะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะการทำวีซ่า นะคะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะหรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะโดดเด่นนะคะ The Magician สติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วกำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่ๆอาจจะคิดว่า ปีใหม่นี้นะคะอาจจะเพิ่มงานเข้ามานะคะอยากจะเป็นพ่อค้าออนไลน์อยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์บางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะก็ได้นะคะนะจะทำอะไรก็เขาเรียกว่าจะมีความสำเร็จนะคะสติปัญญาไหวพริบดีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาคนวันเสาร์นะคะแก้ไขได้หมดนะคะ The Magician เขาเรียกว่าสมองดีนะคะงานบางอย่างเอาไม่อยู่เพราะเรา บางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะก็ได้ด้วยนะคะความฉลาดนะคะทำให้เรา เขาเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะเข้มแข็งนะคะกับอะไรในเรื่องของการงานส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับปวดแขนนะคะปวดข้อมือบางคนปวดหัวไมเกรนนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรัก นะคะความรักของคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภ ได้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข8011นะคะ8011นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ